สวัสดีครับ พบกับช่องกินกับจัน Channel ครับ วันนี้ก็มากินปลาเผาเกลือทุกคน ปลานิลตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย <laughs> ทุกคน แล้วก็มีผักนิดๆน้อยๆทั่วไป ผักทั่วไปทุกคน นี่ แล้วก็กับน้ำจิ้ม โอเคทุกคน มากินปลาเผาด้วยกันทุกคน ตอนไปกินก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยทุกคน เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำช่องทุกคน ยังไม่มีคนกดซับเลยทุกคน ช่วยกันหน่อยทุกคน เป็นกำลังใจเนาะทุกคนนะ โอเคทุกคน มากินด้วยกันเลยทุกคน ปลาเผาเกลือ โอเคมาทุกคน นี่ โอ้โห ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยทุกคน เอาเปลือกออก นี่ ควันเลยทุกคน มีควันเลย ดูดิ ทิ้งก่อนทุกคน นี่ครับ มีขนมจีนด้วย นี่ทุกคน ปลา เราใส่อย่างนี้เลย ก็น้ำจิ้มทุกคน นี่ทุกคน มาทุกคนมา เนื้ออย่างหวานเลยทุกคน นี่ครับ ใส่แบบนี้เลย นี่ เนื้อ ผักเยอะเกินทุกคน นี่ ใส่อย่างนี้เลยทุกคนเอ้ย แล้วก็ลวกน้ำจิ้มเลย ผักเยอะเกินทุกคน ตกมันตัวเล็ก ตกมันน้อยอะ ใส่ได้น้อยทุกคน นี่ ใส่อย่างนี้เลยทุกคน แล้วก็ผัก เนื้อปลา จุ่มอย่างเงี้ย มาทุกคน ติดปากทุกคน นี่ครับ เนื้อแน่นๆ นี่ทุกคน เนื้อปลา น้ำจิ้มอย่างเผ็ดเลยทุกคน ยังร้อนเลย ทุกคน ใส่เนื้อปลาอย่างนี้เลย ก็ลวกไป ปลาดุกทุกคน จะหมดครึ่งตัวแล้ว เนื้อหวานมากทุกคน นี่ทุกคน นี่ตรงนี้อร่อย กลับทุกคน หมดไปแล้วครึ่ง เหลือครึ่งตัว เนื้อยังร่อนเลย
วันนี้ถ้าเกิดกู
ทุกคน เนื้อยังแน่นเลย มันกระดุกเลยทุกคน โอเคทุกคน เหลือแต่ก้างแล้ว เหลือก้างกับหัวแล้วก็หางทุกคน หมดละ อย่างหวานเลยทุกคน โอเคทุกคน สุดท้ายหมดแล้วทุกคน ปลาตัวหนึ่ง โอเคทุกคน คลิปผมก็มีเท่านี้ทุกคน ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยทุกคน ขอบคุณครับ ที่รับชมทุกคน บ๊ายบาย